สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัววัดอุณหภูมิที่ใช้ตาม เซเว่นหรือว่าห้างทั่วไปนะครับ ตัวนี้ผมจะมาลองทดสอบให้ดูว่าตัวนี้สามารถวัดอุณหภูมิได้จริงหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มีการระบาดของโควิดระลอก 3 ก็ผมอยากจะมารีวิวตัวนี้ว่ามัน work หรือไม่ work ยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นแบบสแกน หน้าผากนะครับ หรือบางที่เขาก็ใช้ฝ่ามือนะครับ เพื่อจะวัดอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูการใช้ฝ่ามือนะครับ อันนี้ผมเป็นอุณหภูมิปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าฝ่ามือร้อนขึ้น ในกรณีที่เราเดินตากแดด หรือว่าไปอยู่ที่ร้อนๆมานะครับ โดยผมจะเอาน้ำร้อน มา ชุบที่มือนะครับ เดี๋ยวอุณหภูมิจะขึ้นนะครับ จะขึ้นเลยนะครับ มันจะแล้วแต่เลยนะครับ อันนี้ผมว่าวัดความน่าเชื่อถือ น่าจะได้น้อยมากๆนะครับ จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองไปล้างมือกับน้ำเย็นดูนะครับ มาถึงในกรณีที่เราล้างมือมานะครับในอุณหภูมิปกตินะครับ จะเห็นว่าอุณหภูมิจะลดลงนะครับ เป็น 36.6 36.0 นะครับ นี้มือผมยังเปียกอยู่เลยนะครับ แล้ว มาลองดูว่า ถ้าเช็ด ถ้ามือแห้งแล้ว เห็นไหมครับ อุณหภูมิจะไม่คงที่มากๆนะครับ เดี๋ยวลองชุบน้ำเย็นดูอีกรอบนึงนะชุบน้ำร้อนดูอีกรอบนึงนะครับ ลองถ้าสมมติว่ามือเราร้อนๆนะครับ เห็นไหมครับว่าอุณหภูมิจะต่างกันประมาณ 0.4 องศาประมาณนี้นะครับ ก็ ทำให้เห็นได้ชัดนะครับว่าการใช้ฝ่ามือ มันไม่คงที่ไม่ได้เป็นตามอุณหภูมิของร่างกายเรานะครับ แต่จะขึ้นกับ อุณหภูมิของมือเรานะ ตอนนั้นๆนะครับ อย่างเช่นเราไปล้างมือมาอุณหภูมิก็จะเย็นหน่อย ก็จะทำให้อุณหภูมิที่วัดได้จะต่ำลง หรือว่าถ้าเราไปที่ร้อนๆมา หรือว่าเราเดินตากแดดนะครับ ก็ใช้ฝ่ามืออังในการวัดอุณหภูมิ ก็จะทำให้อุณหภูมิสูงนะครับ สรุปได้ว่าตัวนี้ ไม่ได้วัดอุณหภูมิ ของเราได้จริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel ของเราด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ